สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ใน HSK หนึ่ง กันนะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ คำว่า 爱 爱 爱 ที่ทุกคนเนี่ยจะรู้จักกันว่าแปลว่ารักนะคะ เรามาดูความหมายโดยละเอียดกันค่ะ ความหมายแรกนะคะก็จะเป็นคำนามหรือว่าหมิงฉือนะคะ จะแปลว่าความรัก เช่นตัวอย่างที่ยกมาค่ะ หมู่อ้าย หมู่อ้าย ความรักของแม่ หรือว่าฟู่อ้าย ฟู่อ้าย ความรักของพ่อ นอกจากเป็นคำนามแล้ว ความหมายที่จะรู้จักกันโดยทั่วไปเลยค่ะ ก็คือเป็นคำกริยาหรือว่าต้งฉือนะคะ ต้งฉือหรือว่าแปลว่า verb ความหมายแรกเลยค่ะ ก็คือแปลว่ารักที่มีเซนส์ของมีความลึกซึ้งจริงใจต่อบุคคลนั้นหรือว่าต่อสิ่งนั้น เช่นตัวอย่างที่ยกมานะคะอ้ายจู่กัวอ้ายจู่กัว จู่กัวก็คือมาตุภูมิประเทศบ้านเกิดอย่างเงี้ย ความรักต่อประเทศบ้านเกิดมันจะมีความลึกซึ้ง ความหมายที่สองก็คือเป็นรักในลักษณะของความหวงแหนหรือว่าความทนุถนอมเป็นต้น ตัวอย่างที่ยกมาให้คืออ้ายเมี่ยนจืออ้ายเมี่ยนจือเป็นความรักหน้ารักศักดิ์ศรี ต่อมาก็จะแปลว่ารักหรือว่าแปลว่าชอบได้ แต่มันจะมีความหมายที่มากกว่าคำว่าชอบที่เป็นฉีฮวนนะคะ นี่ก็จะเป็นการรักชอบหรือว่าเป็นสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นกริยาที่เราชำนาญหรือว่าเก่งในด้านนั้น เช่นอ้ายเซี่ยฉีอ้ายเซี่ยฉีเซี่ยฉีก็คือการเล่นหมากรุกนะคะอ้ายเซี่ยฉีเนี่ยก็จะแบบว่าเราแบบเป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบชอบเล่นหมากรุกอย่างนี้นะคะ ก็ใช้คำว่าอ้ายได้ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเซนส์ของว่าคำกริยานั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยๆ มักจะเกิดขึ้น อันนี้ภาษาไทยเราก็ใช้เหมือนกันนะคะ จะใช้แต่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่ารัก แต่เราจะใช้คำว่าชอบ ตัวอย่างที่ยกมานะคะอ้ายโถถึงอ้ายโถถึง โถถึงแปลว่าปวดหัวหรือว่าปวดปวดศีรษะนะคะคำว่าอ้ายในที่นี้ถ้าแปลเราก็จะแปลว่าชอบปวดหัว ไม่ได้แปลว่าเราชอบที่จะให้เกิดอาการปวดหัว แต่ว่าเรามักจะมีอาการปวดหัวบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาไทยเราก็ใช้ว่าฉันชอบปวดหัวไม่ได้ไม่ได้ว่าเราชอบสิ่งนั้น แต่มันมักจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเซนส์ของคำว่าอ้ายที่แปลว่ารัก ก็มีทั้ง คำนาม หมิงสือนะคะ เป็นความรัก หรือว่าถ้าต้องสือเนี่ยก็คือเราแปลได้ว่ารักหรือว่าชอบ รักที่ลึกซึ้งจริงใจต่อบุคคลหรือสิ่งนั้น รักในลักษณะที่หวงแหนทนุถนอม หรือว่าเป็นสิ่งที่ตนชอบตนชำนาญ เช่นงานอดิเรกต่างๆนะคะ 爱游泳ชอบว่ายน้ำ รักในการว่ายน้ำ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบในการเรียนภาษาจีนแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Suppa Xinzhen แล้วมาเรียนภาษาจีนด้วยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ